โยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับเดียจากช่อง Idea Channel นั่นเอง เย้ อันนี้นะคะเดียก็จะมา เล่นตัวใหม่เนาะก็เหมือนว่ามาสอนวิธีเลเวลนั่นเอง งั้นเราไปดูกันเลย let's go นะคะเดียก็อยู่กับในเกม Digimon Online อย่างเช่นเคยนะครับผม นะคะเดียก็เล่นมาเล่นตัวใหม่นั่นแหละก็คือแบบสร้าง ID มาเพื่อแบบฟาร์ม แต่ ID ตัวนี้เหมือนกับว่าเป็น กับว่าเกี่ยวกับว่าเดียสร้างทิ้งไว้นานแล้วว่าแบบว่าสร้างไว้เก็บของอะไรพวกเนี้ย ก็มาเล่นฟาร์มค่ะก็คือวิธีคือถ้าเราอยากจะเลเวลไวๆอย่างเงี้ยก็คือควรเลมีอยู่ทั้งหมด3อย่างนะคะผมก็คือ มาเลเวลใน map ที่เลเวลสูงกว่า ดิจิมอนของ map อะค่ะเลเวลสูงกว่าตัวเรานะคะผมแล้วก็อย่างที่2นะคะผมให้ รอตรงช่วง XP ค่ะเนี่ยค่ะที่จะมีค่าประสบการณ์บวกชาร์จเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะก็มันจะมีเป็นตามช่วงของมันนะ แล้วก็ เป็นเหมือนกับว่า ถ้าเราอยากเลเวลไวๆอย่างเงี้ยเราไม่อยากรอประสบการณ์ไม่อยากรอแบบเหมือนกับว่ามันนะครับก็แบบเหมือนกับว่าบางทีผมก็ on ไม่ตรงเวลาทำยังไงอ่ะแล้วให้เลเวลไวๆก็ อย่างแรกนะคะก็คือให้เรากดที่ booster นั่นเองเห็นไหมเดี๋ยวตอนนี้ก็กดอยู่เป็น booster คูณ 1,000 นั่นเองแล้วก็ ต่อไปนะคะคือพยายามหาตี้ให้เลเวลคะไม่เกินเหมือนกับว่าห่างไม่กันไม่เกิน10เลเวลนะคะผมอย่างเช่นตี้เดียวเห็นไหมมีทั้งหมด75 78 72 75ซึ่ง คนในตี้นะคะเลเวลห่างกันไม่เกิน10ตัว10เลเวลอะค่ะก็คือแบบ10 XP 10เลเวลบ้าง แล้วก็นี่ค่ะ booster ก็คือกด booster เพิ่มความประสบการณ์ค่ะเป็นการช่วยให้เราเลเวลไวขึ้นเอง แล้วก็เรื่องของ booster นะคะ booster นะคะก็คือเหมือนกับว่าแต่ละตัวเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าเราจะมี booster เป็น10นะคะว่าเราจะใช้ได้หมดเพราะบาง booster บางอันนะคะก็คือ
Okay.
มันใช้ร่วมกันไม่ได้บางอันอย่างเช่น500กับ500บางอันอะอย่างเช่นมันจะมี500ที่เป็น1ชั่วโมงกับ500ที่เป็นครึ่งชั่วโมงนะคะก็เหมือนกับว่าถ้าจะไม่ผิดก็คือมันกดร่วมกันไม่ได้บางอย่าง แล้วก็ที่เป็น buff ของ ที่เป็น XP ของไอตัว dungeon นะคะที่เป็น dungeon พวกสัตว์เทพนะคะก็คือจะกดร่วมกับ คูณ 1,000 1ชั่วโมงไม่ได้นะถ้าเดียจะไม่ผิดนะถ้าผิดประการใดก็ต้องขอประทานโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะผม ก็ เรื่องเลเวลนะคะก็คือแล้วก็อย่างที่เดียบอกไป1มีปาร์ตี้ที่เลเวลห่างกันไม่เกิน10เลเวลนะคะ2พยายามเลเวลใน map ที่ตัว map ที่ monster นะคะก็คือเลเวลห่างกับเรา2ไม่2หรือไม่ก็10เลเวลนะคะผม แล้วก็ 3 พยายามกด booster นะคะ booster ที่เป็นแบบกับว่าที่เขาแจกมาให้บ้างจากการ on กิจกรรมอย่างเช่นเนี่ยค่ะ on ตัวนี้ ก็คือเห็นไหมอันนี้เขาจะให้ถ้าสมมติ on ครบชั่วโมงเราจะได้ booster เพิ่มค่าประสบการณ์บวก 500% นั่นเอง แล้วก็อย่างที่ 4 นะคะ ก็คือรอในช่วงที่มันเป็นกับเหมือนกับว่าเป็นค่าประสบการณ์ที่เป็นแต่ละวันนะคะมันเขาจะมีให้ แบบเช่นวันอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะผม วันนึงขอตอบแป๊บ ซึ่งไอเดียนี้นะคะไอดีนี้เดียก็แบบเล่นบ้างไม่เล่นบ้างเนาะก็แบบมาตัวก็เลยเดินช้าเป็นเต่าเต่าเต่าอืดอาดเลยแบบโอ้ my god เฟซนี้แป๊บตื้อขอเฟซนี้แป๊บ อีก2ชิ้น โอเคเมื่อกี้ก็ คือ <laughs> คุยกันไปเมื่อกี้คุยกับคนในตี้นะครับผม ก็อย่างที่เดียบอกไปนะคะคือเลเวลอะไม่ได้เลเวลยากขนาดนั้น สมมุติว่าอันเดี๋ยวเดียจะบอกสถานที่เลเวลที่รู้สึกว่าง่ายๆนะครับผมก็จะสมมติ นะ คือ ในกรณีที่เราเหมือนเลเวลเท่าประมาณ เลเวล40หรือไม่ก็เลเวลประมาณ1นะคะเดียแนะนำให้เป็นเลเวลที่หมู่บ้าน หิมะ มนุษย์หิมะสำหรับคนไม่มีของอย่างเดียวนะเนี่ยอย่างเดียวโหมีแค่เนี้ยของมีแค่เนี้ยแหวนก็แบบค่าออฟแบบไม่ดีอะ feel นั้นดีกว่า ก็ให้เลเวลที่หมู่บ้านหิมะนะเลเวล1อ่ะเดียไม่มั่นใจว่าเลเวล1บางคนจะไหวหรือเปล่าหรือไม่ก็ถ้าเลเวล1ไม่ไหวนะคะก็ให้ไปที่ โยโกฮาม่านี่เองเขาจะเป็นที่เลเวลสับเลเวล1ถึงเลเวล20นะครับผมแล้วก็ไปต่อที่ตะวันตกบ้างอะไรบ้าง แล้วก็สมมติถ้าเลเวล30ขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็ไปต่อที่หมู่บ้านมนุษย์หิมะนั่นเองหรือหมู่บ้านหิมะ แล้วพอเราเลเวล41อะไรพวกเนี้ย แล้วสมมติถ้าเรามาเขาวงกตได้แล้วหรืออะไรก็ให้ไปต่อให้มาเลเวลที่เขาวงกตจะไวที่สุดนะครับผม แล้วก็ สมมติว่าจะต้องมีคนที่มาต้องมาถามด้วยว่าพี่พี่พี่คือผมอะเลเวล tamer อะไปเขายังไปเขาวงกตไม่ได้เลย quest ผมก็ยังไปเขาวงกตไม่ได้เลย จะทำยังไงดีครับต้องเลเวลที่ไหนดีก็เดี๋ยวขอแนะนำว่าให้ไปที่ทะเลสาบนะครับผมคือทะเลสาบทุกคนสามารถเข้าได้หมดแค่เสียค่าเข้าเพียง 1M เท่านั้น 1M คือค่าอะไรก็คือค่าตรงนี้นั่นเองตรงนี้ เนี่ยแหละ 1M ก็คือค่าที่นั่นก็คือเราเข้าไปเงี้ยเพื่อไปเลเวลนั่นเอง แล้วก็สมมติถ้าเราเลเวลดิจิมอนถึง 44 นะคะ เราก็จะสามารถ quest ของที่นั่นเอง quest ที่นั่นนะคะให้เล็ก XP เราเยอะมากเลย เหมาะกับการที่ tamer เริ่มต้นสามารถมาเล่นได้นั่นเอง คือเดียไม่ได้เล่น ID นี้นาน แล้วแบบไม่ได้คือสร้างทิ้งไว้นานแล้วอะ
Okay.
บางส่วนเราก็แบบนั่นไง เราก็ทำไม่ได้ของ quest จากเบื้องต้นมาก็คือ เดียไม่รู้ว่าตอนนี้ทาง GM คนที่เพิ่งมาสมัครเล่นใหม่หรือยังไงจะได้ของไง แต่เดียได้ยินมาว่าของอะได้ดีมากเลย ก็เพื่อนที่มาจะเล่นใหม่ก็สู้ๆกันนะครับผม วันนี้เดียก็จะมาไม่พูดอะไรมากหรอกก็คือเป็นคลิปสั้นๆนี่เองก็พูดเกี่ยวกับการเลเวลนั่นเอง ก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเอ้ยแบบไหนน่าสนหรือแบบไหนเหมือนกับว่าเลเวลยังไงดีถึงจะไวก็มาถามได้ที่คอมเมนต์ใน YouTube ได้เลยนะ เดี๋ยวเดียจะพยายามตอบกันนะครับผม หรือก็ มา ถามกันที่ในเพจที่เดียทิ้งไว้แบบได้ก็ได้เลยนะ ถึงคลิปสุดท้ายก็เป็นช่วงวันสุดท้ายเลยนะครับผม ก็ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเดียนั่นเอง และที่สำคัญถ้าใครอยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์กันไม่กันเลย งั้นก็บ๊ายบายกันนะครับผม บาย